เป็นวันสุดท้ายของการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินลงไปยังชั้นจีโรงแรมเพมาโกะทิมพู พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ ผู้บริหารและพนักงานโรงแรมเพมาโกะทิมพู ตลอดจนชุมชนคนไทยในภูฏาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ร่วมฉายพระบรมฉายาลักษณ์
น่ารักนะเนี่ย เดี๋ยวไปเยอะ น่ารักน่ารัก
โดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายภูฏานเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ รวมทั้งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงธากา ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงนิวเดลี กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณกรุงทิมพู เจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณกรุงทิมพู ในการนี้พระขนิษฐาในสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานห้าพระองค์ได้แก่ เจ้าหญิงชิมิอย่างซอมวังชุก เจ้าหญิงโซนัมเดเชนวังชุก เจ้าหญิงเดชันอย่างซอมวังชุก เจ้าหญิงเกซังโชเดนวังชุก เจ้าหญิงยูเพนมาโชเดนวังชุก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จด้วย จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังป้อมดุงก้าเมืองพาโร โดยตลอดเส้นทางที่รถยนต์พระที่นั่งผ่าน มีนักเรียนและประชาชนชาวภูฏานทุกเพศทุกวัย อาสาสมัครเกียนซุง จิตอาสาเดซุป และบรรพชิตฝ่ายภูฏาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จพร้อมโบกธงชาติไทยและธงชาติภูฏาน บางส่วนถือพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และป้ายข้อความต่างๆสามภาษาได้แก่ ภาษาไทย ภาษาซงคา และภาษาอังกฤษ เช่น ขอมิตรภาพระหว่างภูฏานและไทยอยู่ยั่งยืนนาน Thank you Your Majesty for visiting our country. We wish you have a safe journey. Bhutan love Thailand และ Thank you for visiting เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงป้อมดุงก้าเมืองพาโร ดาโชเชลิงโตบเก นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏาน เจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายภูฏาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้เด็กชายและเด็กหญิงชาวภูฏาน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีบรรพชิตภูฏาน เป่าเครื่องดนตรีพื้นบ้านภูฏาน นำเสด็จขึ้นป้อมดุงก้า ป้อมดุงก้าเป็นป้อมปราการที่ก่อสร้างขึ้นล่าสุดและใหญ่ที่สุดของราชอาณาจักรภูฏาน ตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน เพื่อเป็นศูนย์กลางแห่งการศึกษานวัตกรรมและการประชุมระดับโลก อาคารภายในป้อมประกอบด้วยพื้นที่สำหรับการเรียนการสอนในโครงการตามพระราชดำริด้านการศึกษา มีหอกลางเป็นอาคารที่สูงที่สุดภายในป้อม โดยชั้นที่ หนึ่งถึงห้า เป็นห้องสมุด และเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่การเรียนการสอนของราชวิทยาลัย ส่วนชั้น หก เป็นหอพระริกซึมแกมโป ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์แบบจตุรทิศเสากลางได้แก่ พระวชิรปาณีโพธิสัตว์ พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ พระศากยมุนี และพระมัชชุศรีโพธิสัตว์ ซึ่งชาวภูฏานให้ความเคารพบูชา ในการนี้สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานรอรับเสด็จณหอพระริกซึมแกมโปชั้นหก ทรงพระดำเนินแบบทักษิณาวัตรผ่านที่ประดิษฐานพระวชิรปาณีโพธิสัตว์ พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ไปยังที่ประดิษฐานพระศากยมุนีทางทิศใต้ บรรพชิตภูฏานถวายเทียนชนวนแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน แล้วทรงจุดประทีปไขเนยที่วางอยู่บนแท่นบูชาด้านหน้าพระศากยมุนี พระองค์ละสามดวง เสร็จแล้วบรรพชิตภูฏานประพรมน้ำพระพุทธมนต์บริเวณโต๊ะที่วางประทีปไขเนย แล้วเจริญพระพุทธมนต์ทรงคมก่อนทรงพระดำเนินแบบทักษิณาวัตรผ่านที่ประดิษฐานพระมัชชุศรีโพธิสัตว์ เสด็จลงไปยังชั้นห้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของราชวิทยาลัย โดยผู้อำนวยการสถาบันดรุกเกโปนำเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงานของราชวิทยาลัย มีนักเรียนเป็นผู้กราบบังคมทูลรายงาน ราชวิทยาลัยหรือ Royal Academy ดำเนินงานภายใต้สถาบันดรุกเกโป ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อพัฒนาและประยุกต์ใช้แนวคิดการศึกษาสมัยใหม่ และยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวภูฏาน เปิดรับนักเรียนโดยการคัดเลือกนักเรียนระดับมัธยมศึกษาที่มีผลการเรียนดีจากทั่วประเทศเข้ามาศึกษาในลักษณะโรงเรียนประจำโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนักเรียนมีความสามารถทางภาษาอังกฤษในระดับดีมาก เน้นการเรียนรู้ที่เปิดกว้าง จัดการเรียนการสอนที่ตรงกับความสนใจของนักเรียนแต่ละบุคคล เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ปัจจุบันมีนักเรียน สามร้อยสามสิบเจ็ด คน ครู ยี่สิบสี่ คน และนักวิจัย เก้า คน จากนั้นเสด็จลงไปยังห้องประชุมชั้น สาม โดยมีดาโช โลเทเชลิง ผู้ว่าราชการเมืองเกเลฟู พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร โครงการพัฒนาเมืองเกเลฟู เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
The G M C will
ในการนี้ทรงรับฟังการบรรยายสรุปและทอดพระเนตรวิดีทัศน์เกี่ยวกับโครงการพัฒนาเมืองเกเลฟู ซึ่งเป็นเขตเมืองใหม่ทางตอนใต้ของประเทศ ที่รัฐบาลภูฏานอยู่ระหว่างการพัฒนา ซึ่งเกิดจากพระวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ที่ทรงประกาศในงานวันชาติ ปีที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของภูฏาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ในการสร้างเมืองให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งใหม่ของภูฏานและภูมิภาคเอเชียใต้เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูฏานในระยะยาวโดยโครงการยึดแนวคิดความยั่งยืนการรักษาสิ่งแวดล้อมและการเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณมุ่งเน้นการผลิตที่มีมูลค่าสูงและใช้เทคโนโลยีก้าวหน้ามากกว่าอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานและสร้างมลภาวะ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงมีพระราชประสงค์ให้โครงการเป็นพื้นที่ทดลองสำหรับการบริหารจัดการด้านกฎระเบียบการวางผังเมืองการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมการลงทุนพิเศษที่แตกต่างจากพื้นที่ทั่วไปของประเทศจึงทรงจัดตั้งโครงการเป็นเขตบริหารพิเศษมีอิสระในด้านนิติบัญญัติบริหารและตุลาการตลอดจนมีสกุลเงินของตนเองเพื่อให้สามารถพัฒนาได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพในลักษณะหนึ่งประเทศสองระบบ ในการนี้ทรงพระดำเนินตามระเบียงไปยังที่ประทับบริเวณฝั่งตรงข้ามหอกลางทอดพระเนตรการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านของภูฏานแสดงโดยนักเรียนราชวิทยาลัยซึ่งจัดขึ้นณลานด้านหน้าหอกลางจำนวนสามชุด จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากป้อมดุงก้าไปยังท่าอากาศยานนานาชาติพาโรโดยมีนักเรียนและประชาชนเมืองพาโรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นจำนวนมาก เมื่อรถยนต์พระที่นั่งถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติพาโรเมืองพาโรสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานรอส่งเสด็จ ในการนี้ทรงพระดำเนินผ่านแถวคณะผู้ส่งเสด็จฝ่ายไทยได้แก่ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากาและคณะผู้ส่งเสด็จฝ่ายภูฏานได้แก่คณะผู้แทนทางการทูตประจำราชอาณาจักรภูฏานผู้แทนรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายภูฏานและคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายภูฏาน พร้อมกันนี้เด็กชายชาวภูฏานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเด็กหญิงชาวภูฏานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณเชิงบันไดเครื่องบินพระที่นั่งโอกาสนี้สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทูลลาและส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณเชิงบันไดเครื่องบินพระที่นั่ง เอกอัครราชทูตประจำราชอาณาจักรภูฏานและอธิบดีกรมพิธีการทูตราชอาณาจักรภูฏานขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตตามเสด็จขึ้นไปบนเครื่องบินพระที่นั่งเพื่อกราบบังคมทูลลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งทรงทำการบินด้วยพระองค์เอง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่หนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินผู้ช่วย เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานนานาชาติพาโร ราชอาณาจักรภูฏานกลับไปยังประเทศไทย ในการนี้สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก และสมเด็จพระราชินีเจ็ดซุนเพมาวังชุก ทรงรอส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีบริเวณข้างรันเวย์ โดยทั้งสี่พระองค์ทรงโบกพระหัตถ์ให้กัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการกล่าวคำอำลา ก่อนที่เครื่องบินพระที่นั่งจะออกจากท่าอากาศยานนานาชาติพาโร ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานที่นำเครื่องขึ้นและลงจอดที่มีความยากที่สุดในโลก เพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังประเทศไทย เป็นอันสิ้นสุดการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทรงเจริญสัมพันธไมตรีทั้งในระดับพระราชวงศ์และในระดับประเทศเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสองพระราชวงศ์และสองประเทศให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น